สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มะลิมามุกดาหารนะคะ มากินส้มตำ แล้วก็จะเดินทางไปที่โคราชนะคะ ก็เลยมาแวะกินส้มตำที่มุกดาหารนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งอะไรกิน เดี๋ยวเราดู
ເບິດແລ້ວລົດເຮືອນ ຍັງແຕ່ນ້ຳກະທິກັບພັນ
ໄປຫ້ອງນ້ຳໜຶ່ງບໍ່ຈື່ເລີຍ.
ตอนนี้เฮาก็ท่ารถมารับนะคะ ท่ารถมารับนะทุกคน ตอนนี้เฮาก็ขึ้นรถแล้วเนาะ
ດຽວລູກໄປກິນ.
ຄັກບໍ່ <laughs> ບ່ອນນັ່ງ? เฮาก็จะเดินทางไป
เดี๋ยวเราไปมา
เดินทางไปโคราชนะจ๊ะ เดินทางไปโคราช ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຮອດຈັກໂມງແຫຼະນະ. ค่ะทุกคน อันนี้ซื้อเคิ่ง ซื้อแนวกินนะ เมิดประมาณ 100 กว่าบาท แต่ว่าได้เครื่องหลายกว่าอยู่ลาวนะ เอาไปเลย ได้หลายกว่าอยู่ลาวนะ <laughs> น้ำตัวนั้นน่ะ 7 บาทนะ อยู่ลาวนะ อยู่ลาว 20 บาท
ນີ້
ເອີ ຄິດຕັນ
ບໍ່ ປະມານຂວດ 5,000.
5,000 กะ
10 บาท
ໄລ່ 15 ซะ เออ 15 บาท ถ้าเทียบใส่กับเงินแต่ก่อนที่มันยังบ่ได้ขึ้นเนาะ เออ สิประมาณนั้นนะ ນ້ຳອັນນັ້ນຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາຊື້ຢາດົມມາ. ເອົ້າ ซื้อยาดมเตรียมเดินทาง
ດົມຕິດຢາດົມ.
ເອີ ສູງບໍ່ໄດ້ວະ. ตอนนี้เราก็พักรถ ไม่ใช่พักค่ะ แวะเข้าห้องน้ำนะคะ ไม่ใช่ ปตท. นะจ๊ะ เป็นปั๊มแก๊สนะคะ คุณแม่เหนื่อย ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมที่พักแล้วนะคะ ถึงโรงแรมแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยออกไปเที่ยวนะคะ เขาใหญ่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ห้องแล้วนะคะ ขึ้นไปห้อง ไม่รู้อยู่ชั้นไหนนะคะ คือกล้องมันบ่แจ้งนะ แต่ว่ามันเป็นนำไฟนะจ๊ะ แม่ ได้ห้องยัง ได้ห้องหรือยัง <laughs>
ได้แล้วจ้า เนี่ย
นอนนำเฮาบ่ นอนนำเฮาบ่ นอน ฮะ
เอาอันที่คนขับรถแต่ขึ้นแม่แล้วสิบ่ฮู้เลยขึ้นมาที่อัน
คือบ่เอากระแจให้เรา แล้วก็เราหายขึ้นมาเอง อันนี้ดูห้องนะคะทุกคน นี่ จะเป็นเตียงคู่นะจ๊ะ มาโซนนี้ก็จะเป็นโซฟาหนังเล็กๆ กรุบกริบนะจ๊ะ นี่ โซนนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ นี่ มีทีวีนะจ๊ะ Wi-Fi นะคะ แล้วก็ตู้เย็น ตู้เย็นพวกน้ำกินพวกอะไร มีตู้เสื้อผ้า เตียงก็จะเป็นเตียงคู่นะคะ แต่ว่าเสียดายผ้า ผ้ามันลายไป มันเลยแบบหรูหราก็แบบว่า อันนั้นไปเลย โดยรวมห้องก็คือสะอาด สะอาดนะ กับบ่ฮอดพันนะทุกคน บ่ฮอด 1,000 บาทนะ บ่ฮอด 1,000 บาท ถือว่าสะอาดเรียบร้อย ห้องน้ำก็สะอาดนะ ที่พักถ้าห้องน้ำสะอาด แล้วก็ถ้าตามนี้บ่มีฝุ่น บ่มีฝุ่นแล้วก็คือว่าดีนะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นแล้ว เดี๋ยวรอออกไปเที่ยวค่ะ ตื่นนอนแล้วนะคะ กินกาแฟค่ะทุกคน กินกาแฟค่ะ กินกาแฟกับนมค่ะ ตอนนี้เราก็ลงมาเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็จะไปธุระนะคะ ไปธุระแล้วก็ไปเที่ยว ไม่รู้จะได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ นี่ค่ะ รถเรา อ้าว คุณแม่ล่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อจ้า อาหารเช้านะคะ
ยังอีกชุดหนึ่ง ยังไข่กระทะ
เออ ไข่กระทะ
มีไข่กระทะพร้อม
กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อจ้า เพราะว่ามันสายแล้วนะคะทุกคน ขี่รถสหรูหราเลยเยื่องๆ ขึ้นไปในกระเป๋าลาย
ไป
ทีนี้ก็ไปต่อนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
โอ้ นี่นะ
เข้าอีกก่อน จอดรถก่อน
จอดนี่
โอ้โห ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเขาใหญ่แล้ว แต่ว่าตรงนี้สถานที่ถ่ายรูป คือคนเยอะ เยอะมาก เยอะจริงๆ นะคะ เบิ่งรถ เบิ่งรถนะคะ ตรงนี้ที่เราจะมาคือตรงนี้ ยังลงจากรถบ่ได้ ฮะ ทุกคนดูค่ะ คนเยอะมาก เพราะว่าตรงนี้เป็นตรงที่อยู่ที่เขาใหญ่ที่ดัง แล้วก็เป็นตรงที่คนมาเที่ยวเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ โอ้ย สวยงามอีหลีค่ะ เบิ่งบรรยากาศค่ะทุกคน โอ้ คนหลายคัก สิ่งที่ได้กับสิ่งที่คิดนะคะ ที่เขาใหญ่นะคะ นี่เด้อบรรยากาศ โอ้ย สวยค่ะพี่น้องนะคะ รีสอร์ทเขาใหญ่นะคะ ภาพสวยมาก
บ่เหมารถลง
สวยจริงๆ ค่ะ ดูค่ะทุกคน คนเยอะมากค่ะ นะคะ แดดแต่ว่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ อันนี้สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ บรรยากาศข้างบนค่ะ คือ
ถ่ายมุมใดนี่
เขาใหญ่นะคะทุกคน บรรยากาศดีค่ะ แดดแต่ว่าไม่ร้อนเท่าไหร่
บ่ค่อยฮ้อนปานใด
แดดแต่ลมแรงมากค่ะ
คนหลายแฮง
มาฮอดมุกดาหารแล้วทีนี้ จอดรถปะไว้อยู่ที่โรบินสันนะจ๊ะ โอ้ย เมื่อยก็เมื่อย นี่โชเฟอร์ ครับ กลับรถ ฮะ